หาที่เราเจออยู่ อุปสรรคที่เรากำลังประสบอยู่เนี่ยคือวิบากกรรมทั้งนั้นเลยนะ อดีตเราเคยผิดพลาดมาตั้งมากตั้งมาย ไม่แปลกเลยที่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข มันอาจจะมีปัญหามากกว่าเรื่องราวดีๆ เราก็ขอให้อดทน ปัญหาหรืออุปสรรคมันจะหมดไปได้นี่นะ ก็ต่อเมื่อมันส่งผลจนหมดกำลังลงแล้วอะเหมือนปืนที่เรายิงออกจากกระบอกนี่เนาะลูกกระสุนมันก็วิ่งไปได้ระยะหนึ่งหมดกำลังมันก็ตกลง เช่นเดียวกันนะ วิบากกรรมต่างๆนี่เนาะพอส่งผลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยอ่อนกำลังลงเองแล้วมันก็หมดลงไปเองอะเราเองอาจจะไม่ได้เบาบางในชาตินี้ อาจจะไปเบาบางเอาในภพชาติต่อๆไป แต่ชาตินี้ก็ถือว่าเบามากแล้วนะ ไม่งั้นเราคงไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรอก ถ้ากรรมยังหนักอยู่เนี่ยป่านนี้คงจะอัตภาพที่หยาบกว่านี้ก็เยอะแยะมากมายอะไม่ไปเป็นสัตว์นรกก็ไปเป็นเปรตไม่ไปเป็นเปรตก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกมากมายในโลกนี้ที่เราสามารถหลุดไปเกิดได้ แต่เราเนี่ยพ้นจากความลำบากพ้นจากวิบากกรรมหนักๆตรงนั้นมาแล้วอะมาเป็นมนุษย์กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้สิ่งที่ได้มาโดยยาก นั่นก็แสดงว่าวิบากกรรมต่างๆ มันก็เบาบางไปพอสมควรแล้วล่ะนะ ที่ยังทุกข์อยู่ในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นแค่เศษกรรมเท่านั้นแหละ เราก็แค่ตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขไอ้เศษกรรมตรงเนี้ยโดยการเติมบุญไปเยอะๆทำบุญมากๆ มีบุญเนี่ยนะบาปมันแทรกไม่ได้ วิบากกรรมต่างๆ ก็ไม่ได้ส่งผลหรอกเพราะว่าพื้นที่ในชีวิตเราทั้งหมดมีแต่บุญขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนสู้กับปัญหากันต่อไป